บทที่ 45 เปิดศาลายา ปิ๊ง ภารกิจเริ่มขึ้น ประกาศประเภทภารกิจโครงเรื่องหลัก ประกาศชื่อภารกิจกลั่นเม็ดยา เริ่มต้น ประกาศความต้องการของภารกิจปรับแต่งเม็ดยา3ประเภทได้แก่เม็ดยาหนิยวน เม็ดจูฉี และเม็ดยาคืน จากนั้นให้สาวกของคุณรับไป ประกาศรางวัลภารกิจ Black Iron Cauldron ภารกิจใหม่มาแล้ว เมื่อเจียงหยีมิงได้ยินเสียงแจ้งเตือนที่คุ้นเคยของภารกิจมาถึงใบหน้าของเขาก็สว่างขึ้นด้วยความดีใจ เรื่องนี้ต้องรีบดำเนินการในขณะนี้กูหลิงเฟยกำลังพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บในขณะที่เส้นเมริเดียนของฉางกวนขีวิงยุนยังคงถูกตัดออกอย่างสมบูรณ์ มันเป็นช่วงเวลาที่พวกเขาต้องการเม็ดยาเหล่านี้เพื่อปรับแต่งร่างกายและควบแน่นกิตอนนี้เขามีวิธีที่จะช่วยฉางกวนขีวิงยุนฟื้นฟูเส้นลมปราณของเขาอย่างไรก็ตามเขายังคงกังวลกับข้อเท็จจริงที่ว่าเขายังไม่สามารถฝึกฝนเทคนิคการกลั่นเม็ดยาที่เขาได้รับมา ด้วยเหตุนี้เขาต้องยกระดับขอบเขตการเพาะปลูกของเขาก่อน ร่างปีศาจสวรรค์สูงสุดได้ช่วยให้เขาฟื้นตัวมากกว่าครึ่งของอาการบาดเจ็บแล้ว ดังนั้นเขาอาจจะดูที่เทคนิคการกลั่นเม็ดยาก่อน เจียงหยีมิงนั่งไขว่ห้างและภาพเลื่อนก็ค่อยๆเปิดขึ้นในใจของเขา เพิ่มแม้ว่าเทคนิคการเพาะปลูกได้ชี้ให้เห็นถึงวิธีการทำงานของเทคนิคการกลั่นเม็ดยานี้แล้ว ไม่ว่าฉันจะอ่านมากแค่ไหนมันก็เป็นแค่ทฤษฎีบนกระดาษเท่านั้น เจียงหยีมิงยืนขึ้นและยืดแขนขาของเขาเทคนิคการกลั่นเม็ดยาที่อยู่ต่อหน้าเขานั้นไม่ง่ายเลย ส่วนผสมของยาได้ถูกเตรียมไว้สำหรับเขาแล้วในศาลายา และเจียงอี้หมิงไม่สามารถรออีกต่อไปที่จะไปลอง หากเขาสามารถเข้าใจเทคนิคการกลั่นเม็ดยาได้ ผลประโยชน์ที่เขาจะได้รับนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เจียงหยีมิงรีบเดินไปที่ศาลายาหม้อน้ำถูกวางไว้ตรงหน้าเขาแล้ว หลังจากที่เขาแกะสลักสูตรอาหาร2-3อย่างลงในความทรงจำแล้ว เขาก็นั่งลงตรงหน้าหม้อต้มและหายใจเข้าลึกๆ แม้ว่าการกลั่นยาจะดูเหมือนง่ายเหมือนการผสมส่วนผสมยาไม่กี่อย่าง แต่ในความเป็นจริงการดำเนินการนั้นซับซ้อนมาก ประการแรกอัตราส่วนน้ำหนักของส่วนผสมยาแต่ละชนิดนั้นเข้มงวดมาก เมื่อน้ำหนักของส่วนผสมยาบางอย่างเกินความต้องการเล็กน้อยและทำลายสมดุลระหว่างส่วนผสมยาต่างๆยาเม็ดที่ได้อาจกลายเป็นพิษได้ ไม่เพียงแต่จะสูญเสียสรรพคุณทางยาไปโดยสิ้นเชิงเท่านั้น แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือพิษของส่วนผสมยาแต่ละชนิดจะถูกกระตุ้น ประการที่2ส่วนผสมของยาแต่ละชนิดต้องได้รับการขัดเกลาจนเหลือเพียงส่วนที่สำคัญที่สุดเท่านั้น ในระหว่างขั้นตอนนี้อุณหภูมิที่ต้องใช้สำหรับส่วนผสมยาแต่ละชนิดจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ส่วนผสมของยาที่บอบบางบางอย่างมีความเปราะบางในตัวเอง และพวกเขาไม่สามารถรับอันตรายใดๆได้ แม้ว่าอุณหภูมิของไฟจะสูงหรือต่ำเพียงชั่วพริบตา ก็สามารถทำลายคุณสมบัติทางยาของส่วนผสมยาได้ หลังจากเสร็จสิ้น2ขั้นตอนข้างต้นแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายคือการควบแน่นส่วนผสมของยาให้เป็นเม็ดยา ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนทดสอบความอดทนมากที่สุด ในระหว่างกระบวนการควบแน่นของเม็ดยา การให้ความสนใจเพียง 120% ของคนคนหนึ่งเท่านั้นที่สามารถรับประกันคุณภาพของเม็ดยาได้ ในขณะนั้นเจียงหยีมิงรู้สึกว่าเขามีหนทางอีกยาวไกล ลืมไปเลย มันไม่มีประโยชน์ที่จะคิดมากจะดีกว่าที่จะลองใช้อย่างรวดเร็ว โชคดีที่ระบบมีน้ำใจมากและได้เตรียมส่วนผสมยาที่จำเป็นสำหรับยาไม่กี่ชนิดตามอัตราส่วนแล้ว ด้วยเหตุนี้เขาจึงรอดพ้นจากปัญหาในการคัดแยกส่วนผสมยา เนื่องจากกูหลิงเฟยได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้ในวันนี้ เขาจะพยายามปรับปรุงยาเม็ดที่กลับมาก่อน เป็นเวลาดึกดื่นแล้วในศาลายามีเพียงเจียงอี้หมิงและแสงจางๆจากหม้อที่ติดตามเขา เพื่อให้สามารถรับรู้ถึงอุณหภูมิของไฟได้ดีขึ้น เจียงอี้หมิงเพียงแค่ไม่จุดตะเกียงและเตรียมที่จะกลั่นเม็ดยาด้วยแสงสลัวๆเท่านั้น ส่วนผสมของยาอย่างแรกคือหญ้าคืนวิญญาณ ตามวิธีการในเทคนิคการกลั่นยาเจียงอี้หมิงวางหญ้าอ่อนในมือของเขาลงในหม้ออย่างระมัดระวัง เพื่อให้เข้าใจผิดได้เจียงอี้หมิงจึงห่อหญ้าคืนวิญญาณด้วยพลังวิญญาณของเขาเองก่อน และรอให้อุณหภูมิของไฟสูงขึ้นจนถึงจุดที่ต้องการก่อนจะค่อยๆใส่เข้าไป กลิ่นหอมของสมุนไพรค่อยๆลอยออกมาจากหม้อน้ำ แค่นั้นเหรอ เขาคิดว่ามันจะยากกว่านี้มาก ขณะที่เจียงอี้หมิงกำลังฟุ้งซ่าน จมูกของเขาก็ได้กลิ่นไม่แล้ว การทำงานหลายอย่างพร้อมกันเป็นข้อห้ามอย่างมากในการกลั่นยา จดจำ ก้านที่2ก้านที่3ก้านที่4ก้านที่12เมื่อมองไปที่แอ่งน้ำหญ้าคืนวิญญาณขนาดเล็กที่เหลืออยู่ในหม้อ เจียงอี้หมิงอยากจะร้องไห้จริงๆ ส่วนผสมยาต่อไปคือรากต้นไม้โบราณ หลังจากพยายามนับครั้งไม่ถ้วนในที่สุดก็ได้เตรียมส่วนผสมยา12ชนิดที่จำเป็นสำหรับยาที่หวนคืน เอาละต่อไปคือการควบแน่นของเม็ดยา เจียงยีมิงหมุนเวียนพลังวิญญาณของเขาและฉีดเข้าไปในหม้อต้ม พลังงานทางวิญญาณค่อยๆห่อหุ้มส่วนผสมยาทั้ง12อย่างช้าๆและค่อยๆนำเข้ามาใกล้ๆ หลังจากนั้นไม่นานเจียงยีมิงก็ค่อยๆคุ้นเคยกับเทคนิคนี้ เมื่อเย่หยุนแฟนและห่วงชาโอยูเปิดประตูศาลายาสิ่งที่ทักทายพวกเขาคือเจียงยีมิงผู้ซึ่งเหงื่อออกมากและพื้นเต็มไปด้วยเม็ดสีดำ ว้าว ผู้เชี่ยวชาญ คุณสร้างสิ่งนี้อีกครั้งเมื่อใด ว้าว นี่คงไม่ใช่ศาลายาใช่ไหม เพื่อเป็นนิกายอันดับ5ที่สามารถมีศาลายาได้ ฉันเกรงว่าเราจะเป็นคนเดียวในเขตเทพฟีนิกซ์ใช่ไหม กลิ่นแปลกๆทุกชนิดพันกัน ท่านอาจารย์ท่านกำลังปรุงยาใช่หรือไม่ เจียงยีมิงลุกขึ้นและเช็ดเหงื่อของเขาเขาใช้พลังจิตวิญญาณของเขาในการยกเม็ดยาสีขาวบริสุทธิ์ขึ้นช้าๆ การทำงานหนักของเขาได้ผลค่ำคืนแห่งการทำงานหนักไม่ได้ไร้ประโยชน์ ห่วงชาโอยูมีเชื้อสายราชวงศ์ดังนั้นเธอจึงเห็นคนอื่นกลั่นยาโดยธรรมชาติ อาจารย์คุณไม่ได้เพิ่งเรียนรู้เมื่อคืนใช่ไหม นี่ไม่ใช่การเหน็บแนมแต่การกลั่นเม็ดยาไม่ใช่เรื่องง่าย แต่อาจารย์ของเธอได้เรียนรู้ในคืนเดียว ห่วงชาโอยูมองไปที่ยาที่อยู่ข้างหน้าเธอ ไม่ว่าจะสีหรือกลิ่นแสดงว่ายาไม่ได้มาตรฐาน ใช่ แม้ว่ากระบวนการจะค่อนข้างเป็นหลุมเป็นบ่อและไม่ง่าย แต่อย่างน้อยฉันก็ได้รับบางอย่าง มันเป็นแค่ยาเม็ดเดียวเกี่ยวอะไรด้วย คุณสองคนไปซื้อส่วนผสมยาให้ฉันในอนาคตยาเม็ดนี้จะมีประโยชน์มากมาย เพื่อปรับแต่งยาเม็ดนี้เจียงหยีมิงได้ใช้ส่วนผสมยาทั้งหมดที่จำเป็นสำหรับยาที่กลับมาในศาลายาแล้ว สิ่งที่เขาต้องทำต่อไปคือการพัฒนาความสามารถในการกลั่นเม็ดยาอย่างต่อเนื่อง เมื่อได้ยินคำพูดของอาจารย์เหล่าสาวก2-3คนไม่สามารถซ่อนความยินดีไว้บนใบหน้าของพวกเขาได้ ด้วยการสนับสนุนของยาทุกชนิดพวกเขาสามารถบรรลุผลลัพธ์2เท่าโดยใช้ความพยายามเพียงครึ่งเดียวในเส้นทางการบ่มเพาะของพวกเขา หลิงยุนเสกก็จะสามารถสร้างฉากอันรุ่งโรจน์ของการมีสาวกและผู้เชี่ยวชาญได้ทุกที่ในไม่ช้า เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เหย่หยุนแฟนและห่วงชาโอยูต่างก็กลืนน้ำลายและรีบไปที่ตลาด ตลาดวันนี้แตกต่างจากปกติเล็กน้อย ทุกคนกำลังพูดถึงนิกายหลิงยุนเสกของพวกเขา เฮ้เฮ้ได้ยินไหม ผู้นำนิกายของหลิงยุนเสกยังเป็นผู้เชี่ยวชาญของ Incarnation Realm หยุดโอ้อวดเกี่ยวกับยูอันห่องกองแล้วไปฝึกฝนซะ อย่าเอาแต่พูดตามคำบอกเล่า เฮ้ทำไมฉันถึงโอ้อวดเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ ข่าวที่ว่าผู้อาวุโสของโฮยุนเสกได้เข้าสู่ Incarnation Realm เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางหรือไม่ ว่ากันว่าวิญญาณของเขาถูกแยกย้ายออกไปโดยตรง เพื่อที่จะสามารถทำลายจิตวิญญาณของผู้เชี่ยวชาญด้านการจุติลงมาได้ ผู้นำนิกายหลิงยุนเสกอยู่ในระดับใด ผู้อาวุโสของโฮยุนเสกเพิ่งมาถึงอาณาจักรจุติดังนั้นไม่ได้หมายความว่าผู้นำนิกายหลิงยุนเสกมีความแข็งแกร่งของอาณาจักรจุติขั้นกลาง อย่างแน่นอน นอกจากนี้ว่ากันว่าหลิงยุนเสกต้องได้รับความช่วยเหลือมากมายจากอันดับ2หรือแม้แต่อันดับต้นๆ มีข่าวลือว่าชุดเกราะป้องกันของพวกเขาไม่สามารถทำลายได้ ถ้าไม่ใช่เพราะผู้อาวุโสของโฮยุนเสกระเบิดตัวเองเขาจะไม่ได้รับบาดเจ็บเลย ลองสงสัยว่าผู้นำนิกายยังคงรับสาวกอยู่หรือไม่ ถ้าเป็นเช่นนั้นฉันควรไปลองเสี่ยงโชคดูไหม คุณยังผ่านขอบเขตการทำสมาธิกิไม่ได้ด้วยซ้ำเขาจะพาคุณเข้าไปทำไม แค่ทำธุรกิจของคุณ บทที่ 46 ความตื่นเต้นอย่างกว้างขวาง เฮ้ฉันจะบอกพวกนาย จากข่าวล่าสุดที่ฉันได้เรียนรู้ ผู้นำนิกายหลิงยุนเสกไม่ใช่คนธรรมดาความจริงก็คือเขาสะดุดตากับสัตว์ประหลาดตัวเก่า สิ่งที่คุณพูดมีเหตุผลมากขึ้นก่อนหน้านี้หลิงยุนเสกเป็นเพียงกลุ่มเล็กๆไม่ใช่หรือ ผู้นำนิกายของพวกเขาได้รับบาดเจ็บจากฮาวยุนเสกเมื่อไม่นานมานี้เขาจะมีพลังมหาศาลในเวลาอันสั้นเช่นนี้ได้อย่างไร TN ฉันสงสัยว่าในมือเขามีของดีกี่อย่าง ฉันได้ยินมาว่าสาวกของเขาได้รับเทคนิคการเพาะปลูกที่ทรงพลังอย่างยิ่งทุกประเภท คนเหล่านี้มีความสุขมากที่ได้เป็นศิษย์ของนิกายหลิงยุน เพอแม้ว่าใครจะอยากเข้าร่วมนิกายธรรมดา แต่พรสวรรค์ในการฝึกฝนก็ยังสำคัญมาก สำหรับคนอย่างฉันไม่จำเป็นต้องคิดเพ้อฝัน เย่หยุนแฟนและห่วงซาโอยูยืนจ้องหน้ากันไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรตอนนี้พวกเขาเพิ่งค้นพบว่าเหตุการณ์เมื่อวานมีผลกระทบอย่างมาก น้องสาวดีที่สุดที่เราไม่อยู่อีกต่อไป ตอนนี้อาจารย์ยังคงรอส่วนผสมของยาเพื่อปรับแต่งเม็ดยา รีบซื้อส่วนผสมยาแล้วกลับทันที ในขณะที่ทั้งสองคนกำลังหมกมุ่นอยู่กับการฟังข่าวลือเหล่านี้เย่หยุนแฟนก็ดึงแขนเสื้อของห่วงชาโอยูและแสดงท่าทางให้พวกเขารีบทำสิ่งที่อาจารย์ของพวกเขาสั่งให้พวกเขาทำ เจ้าของร้านเราต้องการส่วนผสมยาทั้งหมดในรายการนี้ ทั้งสองคนเดินไปที่ร้านขายส่วนผสมยาและมอบรายการสูตรยา เจ้าของร้านซึ่งเป็นชายชราลุกขึ้นยืน หลังจากอ่านสูตรยาอย่างถี่ถ้วน เขาก็เงยหน้าขึ้นด้วยความประหลาดใจและพูดว่าสูตรยานี้ไม่ง่ายเลย คุณสองคนมาจากไหน เย่หยุนแฟนขมวดคิ้วข่าวเกี่ยวกับนิกายแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว หากเขาเปิดเผยตัวตนในเวลานี้มันอาจจะนำมาซึ่งปัญหาโดยไม่จำเป็น เราเป็นเพียงผู้ปลูกฝังที่ไม่มีสังกัดจากที่ไหนเลย เรามาที่นี่ตามคำขอเท่านั้น เฮ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกฎของโลกแห่งการต่อสู้นั้นเราไม่ควรตั้งคำถามกับลูกค้าเมื่อทำธุรกิจฉันถามมากเกินไป อย่างที่กล่าวไปแล้วส่วนผสมของยาที่ระบุไว้ในสูตรยาของคุณล้วนจำเป็นสำหรับยาเม็ดระดับ 3 ในภาค DY ฟีนิกซ์มีเพียง A ผู้กลั่นเม็ดยาและนิกายไม่กี่แห่งที่มีความสามารถในการกลั่นเม็ดยาระดับ 3 ที่คุณมาหาฉันเพื่อซื้อส่วนผสมยา มันเป็นเกียรติของฉัน เจ้าของร้านหัวเราะและหันไปเตรียมส่วนผสมยา ในศาลายาของลิงยุนเซกวิธีการกลั่นเม็ดยาไม่เพียงแต่ทดสอบความอดทนของคนคนหนึ่งเท่านั้น แต่ยังเป็นการทดสอบอย่างมากสำหรับการควบคุมพลังงานทางวิญญาณและขอบเขตการบ่มเพาะของผู้กลั่นเม็ดยา ท้ายที่สุดมันต้องการพลังงานทางจิตวิญญาณในปริมาณที่ไม่หยุดยั้งเพื่อเทลงในหม้อต้ม หากผู้กลั่นเม็ดยาอยู่เฉพาะในขอบเขตการก่อตัวหลักหรือการสร้างรากฐาน พลังงานทางจิตวิญญาณในร่างกายของคนคนหนึ่งจะหมดสิ้นภายใน2 ชั่วโมง แม้แต่เจียงหยีมิงที่มาถึงนัดเซนโซเหรียมแล้วก็ยังพบว่ามันเป็นไปไม่ได้เล็กน้อยที่จะดำเนินการต่อหลังจากได้รับยากลั่นมาเป็นเวลานาน ดูเหมือนว่าเขาต้องการพักผ่อนสักระยะหนึ่ง หากพลังงานทางจิตวิญญาณของเขาไม่เสถียร การกลั่นเม็ดยาต่อไปจะเป็นเพียงการเสียส่วนผสมยาเท่านั้น เจียงหยีมิงเพิ่งเดินออกจากศาลายาเมื่อเขาเห็นเย่หยุนแฟนและห่วงชาโอยูเข้าสู่ประตูนิกาย ผู้เชี่ยวชาญ ผู้เชี่ยวชาญ ในที่สุดคุณก็ออกมาแล้ว คุณไม่รู้สิ่งนี้แต่ตลาดที่ลงมาจากภูเขาเต็มไปด้วยข่าวลือเกี่ยวกับหลิงยุนเซกโอ้ เจียงหยีมิงเลิกคิ้วขึ้นหลังจากการสู้รบเมื่อวานนี้เขาใช้เวลาพักสั้นๆก่อนที่จะเข้าสู่ศาลายาโดยตรงเขาไม่ได้พิจารณาความเป็นไปได้ของข่าวลือ มันสมเหตุสมผลแล้วท้ายที่สุดเขาได้ฆ่าผู้ฝึกฝนของ Incarnation Realm โดยตรงเมื่อวานนี้แม้ว่าอีกฝ่ายควรจะเพิ่งเข้าสู่ Incarnation Realm ได้ไม่นานและรากฐานของเขายังคงสั่นคลอน ในโลกนี้อาจไม่มีใครอื่นที่สามารถท้าทายผู้ฝึกฝนของอินคาเนชันเหรียญขณะที่อยู่ในหนัดเซนโซเหรียม ผู้เชี่ยวชาญ เกือบทุกคนต้องการเข้าร่วมนิกายของเราตอนนี้ นิกายของเราอาจสามารถฟื้นตัวสู่ความรุ่งเรืองในอดีตได้ในเร็วๆนี้ ฟื้นคืนสู่ความรุ่งเรืองในอดีต เมื่อได้ยินเช่นนี้เจียงอี้หมิงก็ก้มหน้าลงและเริ่มครุ่นคิด เขาได้กำจัดชนชั้นสูงทั้งหมดของโฮยุนเซกซึ่งเป็นนิกายอันดับ3ไปแล้วเมื่อวานนี้ ด้วยความช่วยเหลือของระบบห้องโถงหลักศาลายาและรูปแบบการป้องกันนิกายก็เข้าที่ นอกเหนือจากจำนวนที่น้อยแล้วหลิงยุนเซกก็ไม่ใช่นิกายอันดับ5ที่ต่ำต้อยกว่าที่เคยเป็นมา อย่างไรก็ตามในตอนนี้สิ่งสำคัญสูงสุดของเขาคือการช่วยให้สาวกเพิ่มความแข็งแกร่งโดยเร็วที่สุด หากสาวกของเขาสามารถไปถึงหนัดเซนโซเหรียมได้พวกเขาก็จะถือว่าสำเร็จการศึกษาจากการปกครองของเขาแล้ว คงไม่สายเกินไปที่จะรับสาวกเข้ามาหลังจากนั้น ไม่ต้องรีบร้อนหากรากฐานของเราไม่มั่นคงและเราแค่ไล่ตามความเร็ว มันก็มีแต่จะย้อนกลับมา เจียงอี้หมิงยิ้มและนั่งไขว่ห้างในชุดป้องกันนิกาย ด้วยการหายใจของเขาพลังงานทางจิตวิญญาณที่เขาใช้ไปในขณะที่กลั่นยาเม็ดนั้นฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว ผู้เชี่ยวชาญ มีคนมาที่นี่เพื่อพบคุณ เสียงของฉางกวนขี่วิงยุน ผ่านมา ถ้าเขามาที่นี่เพื่อเข้าร่วมนิกาย ขอให้เขาออกไปฉันจะไม่รับสาวกคนใดเข้ามาในช่วงไม่กี่วันนี้ เป็นชายชราที่บอกว่าเขาเป็นที่ปรึกษาของจักรวรรดิดีวายฟีนิกซ์เจียงยีมิงขมวดคิ้วถ้าเป็นเช่นนั้นคนที่นี่ควรจะเป็นห่วงเทียนชีที่เขาเพิ่งพบไม่นานมานี้ เป็นไปได้ไหมว่าเขามาที่นี่เพื่อหารือเกี่ยวกับการนำห่วงชาโอยูกลับมาที่วังอีกครั้ง พวกเขาไม่มีทางรู้ได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่เมื่อวานนี้ ท้ายที่สุดแล้วดีวายฟีนิกซ์เอ็มพายเป็นเพียงกองกำลังระดับ3เช่นโฮยุนเซก บอกเขาว่าห่วงชาโอยูไม่ต้องการกลับไปและขอให้เขาจากไป ผู้เชี่ยวชาญ เขาบอกว่าวันนี้เขาไม่ได้มาที่นี่เพราะเรื่องขององค์หญิง เขามีเรื่องสำคัญอื่นที่จะคุยกับคุณ โอ้ เรื่องสำคัญอื่นๆ ให้เขาเข้ามา เจียงยีมิงพยักหน้าบ่งชี้ว่าฉางกวนขีวิงยุนอนุญาตให้แขกเข้ามา เจียงยีมิงกำลังทำสมาธิอยู่ในอาเรเมื่อเขารู้สึกว่ารัศมีนัดเซนโซใกล้เข้ามาเขาพูดช้าๆ ยินดีต้อนรับที่ปรึกษาของจักรพรรดิขออภัยที่ต้อนรับไม่ทั่วถึงคราวที่แล้วผมได้ชี้แจงชัดเจนมากแล้ว เสี่ยวยูเป็นศิษย์ของฉันและไม่มีใครสามารถบังคับให้เธอทำบางสิ่งผ่านฉันไปได้ เธอไม่เต็มใจที่จะทำ เนื่องจากอีกฝ่ายแสดงชัดเจนว่าเขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อขอห่วงซาโอยูความตั้งใจของเขาจึงเป็นความลับที่เปิดเผย ได้รายงานสถานการณ์ขององค์หญิงต่อองค์จักรพรรดิแล้วเมื่อข้ากลับมา แม้ว่าฮ่องเต้จะคิดถึงลูกสาวของเขามาก แต่เขาก็รู้เช่นกันว่าเจ้าหญิงมีความคืบหน้าที่นี่ ดังนั้นเขาจึงไม่ได้พูดเรื่องนี้ขึ้นมาอีก โอ้ ถ้าอย่างนั้นคุณมาที่นี่เพื่อตรวจสอบสถานการณ์ของเสี่ยวหยูเท่านั้นหรือ ถ้าเป็นเช่นนั้นก็ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนที่จะจากไป อยู่ต่ออีกสัก2-3 วันก็ไม่เสียหาย เห็นได้ชัดว่าที่ปรึกษาของจักรวรรดิมาที่นี่เพื่อเป็นผู้ทำการแนะนำชักชวนสมาชิกรัฐสภา ตอนนี้โฮยุนเซกถูกทำลายโดยพื้นฐานแล้วและตกลงไปเป็นกองกำลังระดับ 5 โดยตรงหลิงยุนเซกสามารถแทนที่โฮยุนเซกได้ แผนของ DY Phoenix Empire ค่อนข้างดีหากพวกเขาสามารถใช้เสี่ยวยูเป็นกุญแจสำคัญสำหรับพวกเขาในการมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดยิ่งขึ้น และใช้ประโยชน์จากข้อเท็จจริงที่ว่าหลิงยุนเซกยังไม่ได้รับสาวกจำนวนมากเพื่อวางคนจาก DY Phoenix Empire ในหลิงยุนเซกภายใต้ข้ออ้างของ ช่วยเขาพวกเขาสามารถฆ่านก2ตัวด้วยหินก้อนเดียว ไม่เพียงแต่จะเสริมสร้างพลังของ DY Phoenix Empire เท่านั้นแต่ยังสามารถปราบปรามหลิงยุนเซกได้อย่างลับๆ เจียงยีมิงยิ้มเบาๆทุกอย่างขึ้นอยู่กับว่าห่วงเทียนชีจะพูดอย่างไร ตอนที่ 47 ก่อนอื่นให้ออกจากที่ปรึกษาของจักรพรรดิ วันนี้ฉันมาที่นี่เพื่อตรวจสอบอาการของเสี่ยวหยู เมื่อเห็นว่าเสี่ยวหยูมีความสุขที่นี่และการบ่มเพาะของเธอดีขึ้น ฉันก็พอใจมาก ห่วงเทียนชีพูดอย่างเขินอาย เขาไม่รู้ว่าเจียงยีมิงเป็นคนหัวยุ่งหรือแสร้งทำเป็นเป็นคนยุ่งเหยิง ชั่วครู่หนึ่งเขาไม่รู้ว่าจะหยิบหัวข้ออย่างไร คุณไม่เพียงแต่กำจัดการโจมตีของโฮยุนเซกด้วยตัวคุณเองเมื่อวานนี้แต่คุณยังเอาชนะผู้อาวุโสของโฮยุนเซกที่มาถึงอาณาจักรอวตารได้แล้วคุณไม่ได้ทิ้งจิตวิญญาณดั้งเดิมของเขาไว้เบื้องหลังด้วยซ้ำหวงเทียนชียิ้มอย่างมีเลศในในขณะที่เขาชมเชยเป็นความจริงที่น้อง รุ่งที่น่าเกรงขามมากขึ้นด้วยพรสวรรค์และความแข็งแกร่งของผู้นำนิกายเจียงแม้แต่ชายชราอย่างฉันที่มีเท้าข้างหนึ่งอยู่ในโลงศพก็ยังได้แต่ถอนหายใจด้วยความชื่นชมที่ปรึกษาของจักรพรรดิคุณไม่จำเป็นต้องพูดคำที่โชคร้ายแบบนั้นเราทั้งคู่อยู่ใน Nascent Soul Realm และอายุขัยของเราไม่สั้นหากเรามุ่งความสนใจไปที่การบ่มเพาะและโชคดีพอที่จะพบกับโอกาสบางอย่างมันคงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเราที่จะทะลวงผ่านไปยังอวตารหรือแม้แต่การหลอมรวม อาณาจักรที่ปรึกษาของจักรวรรดิถ้าคุณไม่รังเกียจความซอมซ่อของนิกายของฉันและต้องการมาฝึกฝนและสื่อสารกันในบางครั้งฉันจะไม่ปฏิเสธเจียงยีมิงเก่งเรื่องนี้เขามาเพื่อเป็นนักล็อบบี้แต่เขาไม่คาดคิดว่าเจียงยีมิงจะพยายามดึงเขาเข้ามาแทนโอ้ไม่ไม่ไม่ฉันผิดเองที่พูดมากเกินไปความผิดของฉันการต่อสู้เมื่อวานนี้ใช้พลังงานของฉันไปมากและตอนนี้จิตใจของฉันก็ยุ่งเหยิงเล็กน้อยกล้าดียังไงมาพูดคำไม่สุภาพแบบนี้ฉันสมควรตายฉันทำในขณะที่ห่วงเทียนชียังคงคิดอยู่เจียงยีมิงก็เริ่มโทษตัวเองอย่างรวดเร็ว ห่วงเทียนชีไม่สามารถช่วยได้แต่สงสัยว่าเด็กเหลือขอคนนี้กำลังทำอะไรอยู่ เจียงยีมิงกล่าวต่อว่าคุณและฉันเป็นผู้ชายทั้งคู่เราควรจะเป็นเหมือนต้นสนที่นี่ในนิกายของฉันไม่ยอมแพ้และไม่ย่อท้อผู้ชายที่แท้จริงควรยืนตรงและสูงระหว่างสวรรค์และโลกเขาจะอยู่ภายใต้คนอื่นได้อย่างไรที่ปรึกษาของจักรวรรดิคุณคิดอย่างไรฉันเพิ่งพูดเรื่องไร้สาระเมื่อกี้คุณเป็นคนใจกว้างที่ปรึกษาของจักรพรรดิคุณจะไม่ถือสาฉันใช่ไหมหลังจากที่เจียงยีมิงพูดจบคำพูดของเขาทำให้ห่วงเทียนชีหยุดนิ่งอยู่กับที่ประโยคของเขาถอยกลับเพื่อรุกและเขาเปลี่ยนจากการป้องกันเป็นการโจมตีเจียงอี้หมิงไม่เพียงทรงพลังและมีความสามารถเท่านั้นแต่เขายังรอบรู้ในด้านคำพูดอีกด้วยหากห่วงเทียนชีถามเกี่ยวกับการดึงดูดพวกเขาในตอนนี้มันจะทำให้เขาดูไม่มีเหตุผลและมีไหวพริบช้าแทน ผู้นำนิกายเจียงพูดถูกฟังคำพูดของคุณฉันรู้สึกราวกับว่าฉันได้เห็นแสงสว่างฉันยังมีเรื่องสำคัญที่ต้องทำดังนั้นโปรดให้ฉันไปก่อนในเมื่อเจ้ายืนยันที่จะจากไปข้าจะไม่ยื้อยุดให้เจ้าอยู่ต่อเซียวหยูส่งที่ปรึกษาของจักรวรรดิไปเสี่ยวยูยืนขึ้นและส่งห่วงเทียนชีไปที่ประตูนิกายเสี่ยวยูอาจารย์ของคุณไม่ง่ายหากคุณสามารถปลูกฝังกับเขาต่อไปได้คุณจะมีอนาคตที่สดใสอย่างแน่นอนฉันจะรายงานพ่อของคุณเมื่อฉันกลับไปว่าไม่จำเป็นต้องให้เขากังวลเกี่ยวกับคุณมากเกินไปห่วงเทียนชีมองไปที่ห่วงชาโอยุและถอนหายใจ นี้ก็เช่นกันการได้พบกับอาจารย์เช่นนี้อาจถือเป็นการเผชิญหน้าโดยบังเอิญของเสี่ยวหยู เมื่อมองไปที่การพัฒนาของลิงยุนเซกแม้ว่า DYP Onic Empire จะไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้โดยตรงแต่พวกเขาก็ต้องไม่รุกราน การมาเยือนของห่วงเทียนชีทำให้เจียงหยีมิงนึกถึงเรื่องนี้ ก่อนหน้านี้โฮยุนเซกถือได้ว่าเป็นกองกำลังอันดับ3ในสถานที่นี้ด้วยเหตุนี้จึงปกครองเมืองเล็กๆหรือนิกายอันดับ5เช่นหลิงยุนเซก อย่างไรก็ตามตอนนี้โฮยุนเซกได้สูญเสียชนชั้นสูงทั้งหมดไปแล้วอิทธิพลของมันอาจกล่าวได้ว่าเป็นโลกที่แตกต่างจากอดีต เหตุผลที่จักรวรรดิฟีนิกซ์ศักดิ์สิทธิ์ส่งผู้ทำการแนะนำชักชวนสมาชิกรัฐสภามาที่นี่ในวันนี้ก็เพื่อดำเนินการแบ่งดินแดนก่อนใครอื่น แล้วตอนนี้เขาควรทำอย่างไรผู้เชี่ยวชาญมีคนมาที่นี่เพื่อพบคุณอีกครั้งเสียงของฉางกวนขีวิงยุนขัดจังหวะความคิดของเจียงหยีมิงอีกครั้ง ฉันเคยบอกไปแล้วว่าวันนี้ฉันจะไม่เอาสาวกคนใดเข้ามาไม่ใช่ทุกคนมาที่นี่เพื่อขอให้คุณเป็นเจ้านายของพวกเขา พวกเขาส่วนใหญ่อ้างตัวว่าเป็นผู้นำนิกายและเรื่องอื่นๆโดยบอกว่าไม่ว่ายังไงก็ตามพวกเขามาที่นี่เพื่อพบคุณจู่ๆเจียงอี้หมิงก็ตระหนักได้นี่เป็นวันที่2หลังจากการสู้รบและคนเหล่านี้ล้วนมาที่นี่เพื่อขอความคุ้มครองจากเขาปล่อยให้พวกเขาเข้ามาทันทีที่เจียงหยีมิงพูดสิ่งนี้กลุ่มคนก็รีบเข้ามาจากนอกประตู บางคนรีบวิ่งไปและพยายามยัดสิ่งของใส่มือของเจียงหยีมิงในขณะที่บางคนคุกเข่าต่อหน้าเจียงหยีมิงด้วยเสียงกระหึ่ม ผู้นำนิกายหลิงหยุนผู้ทรงอำนาจ ผู้นำนิกายหลิงหยุนเป็นพระเจ้าจริงๆ ฉันมาแสดงความยินดีกับคุณที่ทำลายฮอยุนเสกครั้งใหญ่ ผู้นำนิกายคุณหล่อมากราวกับสวรรค์ โปรดรับธนูของฉันด้วย ชั่วครู่หนึ่งหัวก็กระแทกขึ้นขึ้นลงลงภายในสำนักและเสียงก็ดังไปทั่วขณะที่ทุกคนพยายามเข้าฟังผู้นำนิกาย มันไม่มีประโยชน์ที่จะพูดอะไรในเวลานี้เจียงหยีมิงขี้เกียจเกินกว่าจะหายใจทิ้ง แรงกดดันด้านพลังงานทางจิตวิญญาณแพร่กระจายไปทั่วทั้งหลิงยุนเสกทันที เมื่อรู้สึกถึงแรงกดดันอันทรงพลังนี้ ฝูงชนก็เงียบลงทันที พวกเขาคุกเข่าพร้อมเพรียงกัน ท้ายที่สุดผู้นำนิกายหลิงยุนเสกก่อนหน้าพวกเขาได้บทขยี้ผู้เชี่ยวชาญของอินคาเนชั่นเหรียญด้วยตัวคนเดียว ด้วยความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของเขาในดินแดนดังกล่าว พวกเขาเป็นผู้บ่มเพาะสร้างรากฐานหรือก่อร่างสร้างแกน พวกมันเป็นเหมือนมดที่อยู่ต่อหน้าเขา คุณเงยหน้าขึ้น เจียงอี้หมิงพบว่าคนที่คุกเข่าก้มหัวคำนับอย่างคุ้นเคย เขาจึงสั่งให้คนคนนั้นเงยหน้าขึ้นด้วยความรู้สึกที่คลุมเครือว่าเขาอาจจะเห็นเขาในการต่อสู้เมื่อวานนี้ ผู้นำนิกายโปรดยอมรับคำนับของฉัน ฉันเป็นผู้นำนิกายของหยาเนียนเซก ฉันฝึกฝนอย่างขยันขันแข็งแต่พรสวรรค์ของฉันยังขาดอยู่ดังนั้นตอนนี้ฉันจึงอยู่ที่ Core Formation Realm เท่านั้น ถ้าฉันสามารถได้รับการคุ้มครองจากหลิงยุนเซกที่ยิ่งใหญ่ฉันจะ ก่อนที่เขาจะพูดจบ พลังงานทางวิญญาณที่แหลมคมได้พุ่งเข้าใส่หน้าอกของเขา ด้วยการโจมตีเพียงเบาๆเขาก็ไม่มีชีวิตอีกต่อไป ไอ้สารเลวไร้ยางอายเนื่องจากคุณสามารถทรยศฮาวยุนเซกได้ในวันนี้คุณก็สามารถทรยศฉันในอนาคตได้เช่นกัน เจียงหยีมิงพูดเบาๆ ทุกคนนิ่งเงียบราวกับจักจั่นในฤดูหนาว ซากศพที่อยู่ตรงหน้าพวกเขามาถึง Core Formation Realm แล้วซึ่งถือว่าเป็นขอบเขตที่ค่อนข้างดีระหว่างพวกเขา ถ้าคุณต้องการขอความคุ้มครองจากฉัน สิ่งที่ฉันต้องการจากคุณไม่ใช่หินวิญญาณ มีสิ่งเดียวที่คุณต้องให้ฉันนั่นคือความไว้วางใจของคุณจากนี้ไปพวกคุณทุกคนอยู่ภายใต้อำนาจของลิงยุนเซก เมื่อทุกคนได้ยินข้อตกลงของเจียงหยีมิงพวกเขาทั้งหมดโค้งคำนับ3ครั้งและทำความเคารพ9ครั้ง อย่างไรก็ตามหลิงยุนเซกจะไม่ยอมให้มีการไม่ซื่อสัตย์ใดๆฉันจะไม่ถือสาหาความต่อใครที่นอกใจ ผู้เชี่ยวชาญ เราจะไม่ขอของเซ่นไหว้จริงๆเหรอ ทำตามแผนของฉันคุณไม่ต้องสงสัยการตัดสินใจของฉัน สาวก2-3คนยังคงต้องการที่จะพูดอะไรบางอย่าง แต่เมื่อพวกเขานึกถึงศาลาและอาคารที่เพิ่มเข้ามาใหม่ในนิกาย พวกเขาตระหนักว่าอาจารย์ของพวกเขาควรจะมีแผนอยู่แล้ว สำหรับเจียงยีมิงเขาไม่กังวลเกี่ยวกับการมีคนน้อยเกินไปและไม่สามารถจัดการกับกองกำลังด้านล่างได้ ท้ายที่สุดการเคลื่อนไหวของเขาในตอนนี้ถือได้ว่าเป็นการเตือนคนอื่นๆ ด้วยความที่เขาเป็นผู้นำนิกายที่มีอาณาจักรที่ยังไม่ถึง ถ้าใครต้องการตายพวกเขาสามารถมาลองเขาได้ ถ้าไม่มีอะไรแล้วกรุณาออกไปอย่ารบกวนการฝึกฝนของฉัน เจียงยีมิงยืนขึ้นและโบกมือเพื่อไล่ผู้นำนิกายต่างๆของนิกายเล็กๆ หลังจากจัดการกับเรื่องของสาวกที่มีอยู่ในนิกายแล้ว นิกายก็ต้องการสาวกเพิ่ม หากสาวกที่ภักดีเหล่านี้สามารถก้าวไปสู่อาณาจักรที่สูงกว่าได้ พวกเขาก็จะสำเร็จการศึกษาจากการปกครองของเขา ถึงเวลานั้นเขาคงไม่ต้องกังวลเรื่องพวกนี้มากนัก บทที่ 48 พรในการปลอมตัว หลังจากจัดการทุกอย่างแล้วเจียงยีมิงก็กลับไปที่ศาลายา พลังวิญญาณของเขาไหลเวียนอยู่ในหม้อต้ม กลิ่นหอมของยากำลังล่องลอยและทั่วทั้งนิกายก็อบอวลไปด้วยกลิ่นหอมลึกลับ เทคนิคการกลั่นเม็ดยาที่ระบบมีให้เมื่อเขาเพิ่มระดับนั้นค่อนข้างดี มันช่วยให้เขาหลีกเลี่ยงเส้นทางการกลั่นยาได้หลายครั้ง เจียงยีมิงค่อยๆเข้าใจถึงความสามารถพิเศษในการกลั่นเม็ดยาจุกีที่ใช้เพื่อช่วยในการฝึกฝนเช่นเดียวกับยาที่กลับมาซึ่งสามารถใช้รักษาผู้บาดเจ็บได้ การควบคุมพลังงานทางจิตวิญญาณในหม้อต้มก็มีความเชี่ยวชาญมากขึ้นเช่นกัน หลังจากที่สูตรยาได้รับการอัปเกรดโดยสิทธิพิเศษของราชาสวรรค์ยาเม็ดที่เขากลั่นก็อยู่ในระดับที่3ในโลกนี้เม็ดยาก็เหมือนกับอาณาจักรแห่งการฝึกฝน พวกเขาถูกแยกออกเป็นเกรดต่างๆ ยาเม็ดระดับสูงสุดคือยาเม็ดระดับ10ที่มีอยู่ในตำนานเท่านั้น เพื่อพัฒนาเทคนิคการกลั่นเม็ดยาและรับเม็ดยาระดับที่สูงขึ้น ความพยายามที่ต้องใช้ไม่ได้ด้อยไปกว่าการบรรลุความก้าวหน้าในขอบเขตการเพาะปลูก ในทางกลับกันเจียงหยีมิงได้ศึกษาเพียง1วันและสามารถกลั่นเม็ดยาระดับ3ได้แล้ว หากผู้กลั่นเม็ดยาที่ใช้ความพยายามอย่างมากแต่ยังสามารถกลั่นเม็ดยาระดับ1หรือระดับ2เท่านั้นรู้ พวกเขาคงจะเป็นลม เม็ดยาที่หวนคืนกำลังก่อตัวเป็นรูปร่างในหม้อต้มต่อหน้าเขาอย่างช้าๆ เขาเตรียมสิ่งนี้ไว้สำหรับศิษย์คนโตของเขา แม้ว่ากูหลิงเฟยจะฟื้นคืนสติแต่อวัยวะภายในของเขายังคงได้รับผลกระทบ ถ้าเขาจะฟื้นตัวอย่างรวดเร็วเขาต้องการความช่วยเหลือจากภายนอก เจียงยีมิงลุกขึ้นและไปที่ห้องของกูหลิงเฟยเขาเห็นกูหลิงเฟยนั่งไขว่ห้างอยู่บนเตียงและกำลังฝึกฝน ผู้เชี่ยวชาญ เมื่อเขาเห็นเจียงยีมิงผลักประตูเปิดเข้าไปกูหลิงเฟยรีบลุกขึ้นและยืดร่างกายของเขา ผู้เชี่ยวชาญ ตอนนี้ฉันสบายดีจริงดีจริง แนวป้องกันนิกายนั้นทรงพลังจริงๆ ฉันเป็นเพียงผู้ฝึกฝนการสร้างแกนหลักแต่ด้วยความช่วยเหลือจากอาเรฉันสามารถต้านทานการระเบิดตัวเองของผู้ฝึกฝนระดับจุติได้ เมื่อเห็นกูหลิงเฟยพูดอย่างตื่นเต้นในขณะที่แสดงท่าทางต่อหน้าเขาเจียงยีมิงยิ้มและแอบใช้พลังงานทางจิตวิญญาณของเขา อาจารย์ด้วยอาการบาดเจ็บนี้ฉันรู้สึกว่าการฝึกฝนของฉันพัฒนาขึ้นจริงๆดูเหมือนจะเล็กน้อย โอ้อาจารย์เมื่อกี้ท่านให้อะไรข้ากิน ในช่วงไม่กี่วินาทีที่ปากของกูหลิงเฟยเปิดและปิดเจียงยีมิงได้ยัดยาหรี่เธอนิงเข้าไปในปากของเขาแล้ว เมื่อเม็ดยาเข้าสู่ท้องของเขา พลังชี่อันอ่อนโยนก็ไหลออกมาจากท้องของเขาทันทีและกระจายไปยังแขนขาและเส้นลมปราณทั้งสี่ของเขา พลังชี่ที่จำเป็นไหลเวียนไปทั่วร่างกายของเขาอย่างรวดเร็วและในที่สุดก็ออกจากรูทวารทั้ง7ของเขา ด้วยเหตุนี้ส่วนที่เสียหายของร่างกายของเขาจึงได้รับการซ่อมแซมอย่างสมบูรณ์ หลังจากนั้นเขารู้สึกสบายใจอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เอ็มมาสเตอร์ กูหลิงเฟยมองไปที่เจียงหยีมิงด้วยความตกใจ เป็นยังไงบ้าง คุณรู้สึกอย่างไร อาจารย์ฉันรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง นี่คือ การแสดงออกของเจียงหยีมิงตึงเครียดขึ้นสิ่งนี้เป็นไปได้อย่างไร เขาได้ทดลองมานับครั้งไม่ถ้วนอย่างเห็นได้ชัด และยาเม็ดหวนที่เขากลั่นได้ในท้ายที่สุดนั้นถือได้ว่าเป็นยาเกรดสูงสุดในบรรดายาระดับสูง เป็นไปได้ไหมว่าระบบให้สูตรยาผิดกับเขา เจียงหยีมิงเอื้อมมือออกไปเพื่อสัมผัสชีพจรของกูหลิงเฟยและพลังงานทางจิตวิญญาณของเขาก็พุ่งออกมา มีพลังงานสะสมอยู่ในร่างกายของกูหลิงเฟย ดูสิว่าเขากลัวแค่ไหน เขาคิดว่าสิ่งเลวร้ายกำลังจะเกิดขึ้น แต่ปรากฏว่ากูหลิงเฟยกำลังจะก้าวหน้าเท่านั้น หลังจากการต่อสู้เมื่อวานนี้เช่นเดียวกับยาของเขาที่เร่งการฟื้นตัวของกูหลิงเฟยเรื่องนี้ได้กลายเป็นโอกาสสำหรับกูหลิงเฟยที่จะสร้างความก้าวหน้า นี่เยี่ยมมาก ฉันจะช่วยคุณ เจียงหยีมิงยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยความสุขสาวกที่เขารับเข้ามาล้วนเป็นอัจฉริยะระดับแนวหน้า พลังงานทางจิตวิญญาณที่ปั่นป่วนหมุนวนในร่างกายของกูหลิงเฟยโจมตีจุดเน้นของเขา ควบแน่นกี่เข้าสู่ร่างกายของคุณ บรรลุความเป็นหนึ่งเดียวกับสวรรค์ ไม่ต้องกังวลว่าจะทะลุจุดฝังเข็ม ฉันอยู่นี่ เสียงของอาจารย์ดังขึ้นในหูของเขา และหัวใจของกูหลิงเฟยก็สงบลง เขายังบีบอัดพลังวิญญาณที่รุนแรง ยังไม่พอ ยัง พร้อมกับเสียงคำรามของกูหลิงเฟยพลังงานที่ระเบิดออกมาโดยมีร่างกายของเขาเป็นศูนย์กลาง เจียงหยีมิงตอบสนองอย่างรวดเร็วในขณะที่เขาปล่อยพลังงานจิตวิญญาณในร่างกายของเขาเพื่อต่อต้านพลังงานที่ระเบิดได้ กูหลิงเฟยหายใจออกช้าๆพร้อมกับอากาศขุ่นดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความประหลาดใจ ด้วยเหตุนี้เขาจึงมาถึงขั้นตอนสุดท้ายของ Core Formation Realm ยิ่งไปกว่านั้นมันคือจุดพีคของช่วงท้าย ระหว่างการหายใจและหายใจออกกูหลิงเฟยรู้สึกได้ว่าเขาได้สัมผัสขอบของ Nascent Soul Realm แล้ว อาจารย์ข้ากำลังจะไปถึง Nascent Soul Realm คุณให้ฉันกินอะไรบนโลกนี้ คราวหน้าฉันจะไม่กินข้าวอีกแล้ว ฉันจะกินแค่นี้ หลอนลีให้ยาแก่คุณเพื่อช่วยให้ร่างกายของคุณฟื้นตัว คุณเป็นคนฉวยโอกาสเมื่อฟื้นจากอาการบาดเจ็บหลังจากการต่อสู้เมื่อวานนี้ เมื่อมองไปที่กูหลิงเฟยที่ตื่นเต้นอย่างมากต่อหน้าเขาเจียงหยีมิงยิ้ม นอกจากนี้ยาเม็ดควรใช้เป็นตัวช่วยเท่านั้น หากคุณวางแผนที่จะพึ่งพาการกินยาทุกวันเพื่อฝึกฝน แล้วนับประสาอะไรกับความไม่มั่นคงของรากฐานของคุณ คุณจะโชคร้ายหากร่างกายของคุณไม่สามารถทนต่อคุณสมบัติทางยาและคุณจะระเบิดได้ เฮ้อาจารย์ ฉันแค่ล้อเล่น โอ้ใช่แล้วพี่น้องจูเนียร์เป็นอย่างไรบ้าง พวกเขาทั้งหมดสบายดีตอนนี้คุณเพิ่งก้าวไปสู่ขั้นสุดท้ายของ Core Formation Realm รีบใช้กิของคุณเพื่อฝึกฝนพรุ่งนี้ฉันจะเตรียมยาเพื่อสนับสนุนการเพาะปลูกทั้งหมดของคุณ เมื่อเดินออกมาจากห้องของกูหลิงเฟยเจียงหยีมิงก็ไม่สามารถมีความสุขได้ ตอนนี้เขาเพียงแค่ต้องปรุงเม็ดยาประเภทโจมตีให้เสร็จซึ่งก็คือยาเม็ดหุ่นหยวนและเขาจะสามารถทำภารกิจหลักให้สำเร็จได้ในวันพรุ่งนี้ วิธีการผลิตยาหันยูนาโดยพื้นฐานแล้วเหมือนกับอีก2รายการ หลังจากมีประสบการณ์ในการผลิตยาเม็ดแล้ว เขาก็ดำเนินการผลิตเม็ดยาหันยวนอย่างรวดเร็วเช่นกัน ยาเม็ดสีแดงที่อยู่ตรงหน้าเขามีออร่ารุนแรงที่มองเห็นได้จางๆ แตกต่างจากยาเม็ดเสริมอีก2ชนิดเม็ดยาชนิดนี้ให้ออร่าที่ครอบงำอย่างแท้จริง ถ้าเขาปล่อยให้สาวกของเขากินมันก็ยังค่อนข้างน่าเป็นห่วง เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เจียงหยีมิงก็ส่งเม็ดยาหันยวนเข้าปากด้วยพลังงานทางจิตวิญญาณของเขา ในศาลายาทันใดนั้นดวงตาของเจียงอี้หมิงก็เปิดออกและรูม่านตาของเขาก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีแดงเลือด พลังจิตวิญญาณอันสงบแต่เดิมของเขาตอนนี้ปั่นป่วนไปหมดแล้ว ไม่เพียงแต่พลังงานวิญญาณของเขาจะปั่นป่วนเท่านั้น แต่ยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องอีกด้วย ถ้าเขาไม่ใช้พลังงานจิตวิญญาณร่างกายของเขาอาจจะระเบิด โลกในดวงตาของเขาค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีแดงเลือด และออร่าแห่งการฆาตกรรมในร่างกายของเขาก็พุ่งสูงขึ้นจริงๆในขณะนี้ เจียงหยีมิงรีบปรับลมหายใจของเขาและใช้พลังงานทางจิตวิญญาณทั้งหมดในร่างกายของเขาเพื่อต่อต้านกลิ่นอายแห่งการฆาตกรรมที่น่าสะพรึงกลัว ความทรงจำแอร์วอบอเข้ามาในหัวของเขาทีละภาพและฉากของนิกายที่ถูกรังแกก่อนที่จะปรากฏขึ้นในใจของเขา นี่คือลักษณะเด่นของยาเม็ด แง่มุมที่น่ากลัวที่สุดของมันไม่ใช่ว่ามันจะทำให้พลังวิญญาณพุ่งสูงขึ้น แต่เป็นความจริงที่ว่ามันจะขยายเจตนาสังหารของผู้ใช้อย่างต่อเนื่อง ตอนที่ 49 อัจฉริยะที่หายาก ประตูศาลายาถูกหอลักกระเปิดออก ชางกวนขี่วิงยุนก้าวเข้าไปในศาลายาเพื่อมองหาอาจารย์ของเขา ตอนนี้เขาเชื่อมั่นในอาจารย์ของเขาที่ตั้งใจอย่างมากที่จะรับเขาเข้ามา ถึงเวลาแล้วที่จะต้องบอกเจ้านายของเขาเกี่ยวกับปัญหาที่อาจเกิดขึ้น เป็นเวลาดึกแล้วแต่พี่ชายของเขาบอกว่าอาจารย์ของพวกเขายังอยู่ในศาลายายังไม่ได้นอน เขานอนไม่หลับเช่นกันดังนั้นเขาอาจจะไปหาอาจารย์ของเขาเพื่อบอกเขาเกี่ยวกับสถานการณ์ของเขา ทันทีที่เขาผลักประตูเขาเห็นอาจารย์ของเขานั่งอยู่ในศาลายาพร้อมกับเหงื่อออกทั่วใบหน้า ขณะที่ออร่าที่รุนแรงพุ่งออกมาจากร่างของอาจารย์ของเขาอย่างต่อเนื่อง ออร่าที่รุนแรงราวกับว่ามันกำลังจะส่งหลังคาปลิวว่อน เกิดอะไรขึ้น ชางกวนขี่วิงยุนตกใจและคิดกับตัวเองว่าเป็นไปได้ไหมว่าอาจารย์ของเขาได้ฝึกฝนเทคนิคต้องห้ามบางอย่างเพื่อพัฒนาการเพาะปลูกของเขา ครั้งหนึ่งเขาเคยเห็นสถานการณ์เช่นนี้ในคอลเลกชันหนังสือของครอบครัว หากไม่มีกำลังจากภายนอกเข้ามาช่วยคนคนนั้นให้พ้นจากสถานการณ์อันตรายในทันที ผลที่ตามมาคงเป็นไปไม่ได้ ชางกวนทีวิงยุนเร่งความเร็วของเขาและพยายามเข้าใกล้อาจารย์ของเขา แต่ทุกครั้งที่เขาก้าวเข้าไปใกล้ ราวกับว่ามีแรงกดดันเพิ่มเติมบนไหล่ของเขา สร้างกวนชิงหยุน ออกไป ผู้เชี่ยวชาญ ให้ฉันช่วยคุณ ออกไป ฉันบอกให้ออกไป หลังจากเสียงตะโกนอย่างโกรธเกรี้ยวของเจียงหยีมิงพลังงานทางจิตวิญญาณที่พลุ่งพล่านก็กระจายออกไปทุกทิศทุกทางโดยมีเขาเป็นศูนย์กลางในขณะนี้ บูม เมื่อมองดูความยุ่งเหยิงที่อยู่ตรงหน้าเขา เจียงอี้หมิงคิดกับตัวเองว่าผลของยาเม็ดหุ่นหยวนนั้นค่อนข้างน่ากลัว เขาพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะระงับมัน แต่ก็ยังทำได้ไม่สมบูรณ์แบบ ให้ตายเถอะเกิดอะไรขึ้นกับฉางกวนขี่วิงยุน อาจารย์ผมสบายดีอะไรนะ คุณกำลังทำอะไรอยู่ ฉางกวนขี่วิงยุนเพิ่งใช้พลังงานทางจิตวิญญาณทั้งหมดของเขาเพื่อสกัดกั้นพลังงานที่ล้นออกมา แม้จะเพียงแค่นั้นพลังวิญญาณของเขาก็หมดลงแล้ว เจียงหยีมิงรู้สึกอายเล็กน้อยนี่เป็นครั้งแรกที่เขาถูกศิษย์ของเขาเหน็บแนมเช่นนี้ มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการบ่มเพาะของข้า ฉันไม่สามารถควบคุมมันได้ในขณะนี้ มาหาฉันทำไม ชางกวนขีวิงยุนมองไปที่อาจารย์ของเขาและถอนหายใจเบาๆ อาจารย์คุณจำได้ไหมว่าตอนที่คุณยืนกรานที่จะรับฉันเป็นศิษย์ของคุณในตอนนั้น ฉันบอกว่าถ้าคุณรับฉันเป็นศิษย์คุณจะพบกับหายนะอย่างแน่นอน ใช่ฉันจำได้ว่าคุณพูดแบบนั้น การแสดงออกของชางกวนขีวิงยุนก็น่าเกลียดเล็กน้อยเช่นกันเขาพูดติดอ่างแต่ไม่สามารถพูดได้สักคำ พวกเราเป็นอาจารย์และศิษย์ท่านมีความจำเป็นอะไรที่จะต้องปิดบังอะไรจากข้า ถ้ามีอะไรก็พูดมา เจียงอี้หมิงยิ้มและพูดว่า เนื่องจากคุณเป็นศิษย์ของฉันฉันจะไม่ถามเกี่ยวกับภูมิหลังของคุณ หากเรื่องนี้ยากสำหรับคุณที่จะพูดถึง คุณสามารถเลือกที่จะไม่พูดถึงมันได้ อาจารย์นามสกุลของฉันคือสร้างกวนฉันมาจากตระกูลชางกวนคุณต้องเคยได้ยินเรื่องนี้ใช่ไหม แน่นอนเป็นเพียงกองกำลังระดับสองในภูมิภาคแหลนคาง เจียงยีมิงได้กล่าวคำว่าแค่กองกำลังอันดับสองอย่างสงบเช่นเคย ชางกวนขี่วิงยุนเงยหน้าขึ้นทันที เป็นความจริงที่อาจารย์ของเขามีความสามารถในการฆ่าผู้เชี่ยวชาญของอาณาจักรจุติ อย่างไรก็ตามกองกำลังระดับสองไม่ใช่สิ่งที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้เชี่ยวชาญด้านการจุติมาเกิดเพียงหนึ่งหรือสองคนเท่านั้น ถึงกระนั้นอาจารย์ของเขาก็ดูเหมือนจะมีเล่ห์เหลี่ยมอยู่เสมอ ลืมมันไปหากเขายังคงปล่อยให้จินตนาการโลดแล่นต่อไป เขาคงกำลังทำบาปอยู่ เป็นลูกชายของภรรยาคนแรกและพรสวรรค์ของฉันค่อนข้างดี ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดฉันน่าจะสามารถฝึกฝนได้ตามปกติและสืบทอดตำแหน่งหัวหน้าครอบครัว อย่างไรก็ตามครอบครัวนี้มีอำนาจและมีความขัดแย้งภายในอย่างต่อเนื่อง พ่อของฉันกลายเป็นหุ่นเชิดมานานแล้ว เหลือเพียงเปลือกเปล่าๆของร่างกายเท่านั้น จากนั้นลุงของฉัน ซึ่งเป็นลุงสายเลือดของฉันได้ส่งคนมาทำให้ฉันดื่มเหล้าพิษทำให้เส้นลมปราณของฉันขาดสะบั้น ในเวลาเดียวกันพ่อของฉันถูกข่มเหงจนตายไปนานแล้ว ฉางกวนขีวิงยุนถอนหายใจน้ำตาไหลอาบแก้ม ตา หลังจากที่ฉันถูกบังคับให้ดื่มไวน์พิษ ฉันถูกกล่าวหาว่ามีสายเลือดที่ไม่บริสุทธิ์และเรียนรู้เทคนิคการเพาะปลูกอื่นๆอย่างลับๆ ฉันทำได้แค่หนีจากครอบครัวซึ่งทำให้ฉันดูเหมือนคนทรยศที่รู้สึกผิดจึงทำให้บาปของฉันดูแย่ลงตอนนี้หัวหน้าของ ตระกูลซ่างกวนคือลุงของฉันจริงๆ ฉันมีน้องสาวที่ยังคงถูกกักบริเวณอยู่ในบ้าน ตอนนี้พวกเขาพยายามอย่างเต็มที่ที่จะตามมาหาฉัน หากพวกเขาพบฉันและนำฉันหรือศพของฉันกลับไปหาครอบครัว พวกเขาจะกล่าวหาน้องสาวของฉันในความผิดเดียวกัน ฉางกวนขีวิงยูนถอนหายใจและกำมือแน่น กำปั้น มันเป็นแค่เรื่องเล็กน้อยไม่ใช่เหรอ อย่าปล่อยให้น้ำตาตกจะดีกว่า หลิงยุนเสกไม่ยอมรับคนขี้ขลาด เจียงยีมิงกล่าวด้วยรอยยิ้ม ตระกูลชางกวนเป็นกองกำลังอันดับสอง เรามีผู้อาวุโสหลายคนในอาณาจักรอวตาร ฉันได้ยินมาว่ามีแม้แต่ผู้เฒ่าแห่งฟิวชั่นเหลี่ยมที่ยังไม่ออกมาจากความสันโดษ คุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ ถ้าใครมาจะจัดการให้งานของคุณตอนนี้คือเชื่อมต่อเส้นเมริเดียนของคุณและฝึกฝนต่อไป เจียงหยีมิงหยิบยาเม็ดที่เขากลั่นออกมาในวันนี้และส่งให้ฉางกวนขีวิงยุน นี่คือยาจูฉีใช่หรือไม่ ยาเม็ดนี้มีเกรดค่อนข้างต่ำแต่ก็เหมาะสำหรับคุณ ถูกต้องได้อย่างไร เขาฉางกวนขี่วิงยุนเป็นเพียงคนพิการในขั้นกลางของกิเมดิเตชันเหรียญซึ่งเส้นเมริเดียนถูกตัดขาด ยาเม็ดระดับหนึ่งก็มากเกินพอสำหรับเขาที่จะดูดซับ การให้ยาเม็ดระดับ3นี้แก่เขาเป็นการสิ้นเปลืองไม่ใช่หรือ ลดคุณสมบัติทางยาลงเล็กน้อยแล้ว ไม่ต้องห่วง หลังจากที่ฉางกวนขี่วิงยุนรับประทานยาเม็ดนี้แล้วเขาก็รู้สึกได้ว่าพลังงานทางจิตวิญญาณจำนวนที่น่าสมเพชในร่างกายของเขาถูกระดมพลในทันที พลังชีของยาจำนวนมากล้นออกมาจากเม็ดยาที่ละลายในร่างกายของเขา พลังชีของยาผสานเข้ากับพลังงานจิตวิญญาณนับพันเส้นในร่างกายของเขาและไหลเวียนรอบตัวเขา เจียงยีมิงซึ่งอยู่ข้างๆเขาสามารถสัมผัสได้อย่างชัดเจนถึงการเพิ่มขึ้นของขอบเขตของฉางกวนขี่วิงยุน ฉันจะสอนเทคนิคให้คุณตอนนี้อย่าคิดฟุ้งซ่านหายใจอย่างอิสระและปล่อยให้หัวใจของคุณบรรจุสวรรค์และโลก ด้วยความช่วยเหลือของยาจุกีพลังงานทางจิตวิญญาณภายในร่างกายของฉางกวนขี่วิงยุนได้รวบรวมอย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามเนื่องจากเส้นลมปราณที่ถูกตัดขาดของเขา พลังงานทางจิตวิญญาณจึงไม่สามารถเดินทางไปทั่วร่างกายของเขาได้ ถึงเวลาแล้วสำหรับวิชาเปลี่ยนสวรรค์ของเยาวชน ดวงตาของฉางกวนขี่วิงยุนปิดแน่นในขณะที่เขารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเขา พลังงานทางจิตวิญญาณในร่างกายของเขาไม่เคยมีมาก่อน ในเวลาเดียวกันเขาก็ค่อยๆเข้าใจเทคนิคที่อาจารย์เพิ่งสอนเขา ช้าๆพลังงานทางจิตวิญญาณรอบๆฉางกวนขี่วิงยุนเปลี่ยนเป็นเข็มที่แบ่งตัวเองออกจากเส้นลมปราณทั้ง8ของเขา เด็กอะไร เขาอยู่ในขอบเขตการทำสมาธิกี่เท่านั้น แต่เขาสามารถสร้างและแบ่งเข็ม8เส้นเพื่อรักษาเส้นลมปราณ8เส้นในครั้งแรกที่เขาเรียนรู้เทคนิคนี้ เพื่อนคนนี้เป็นอัจฉริยะที่หายากอย่างแน่นอน ในขณะนี้ความชัดเจนของเทคนิคเพิ่มขึ้นในใจของฉางกวนขี่วิงยุน ปิดปากและซ่อนลิ้นไว้หายใจเข้าทางจมูกของคุณและทำให้ทุกลมหายใจเข้าสู่ทะเลวิญญาณของคุณ เมื่อลมหายใจของคุณเพียงพอจิตวิญญาณของคุณจะเพียงพอโดยอัตโนมัติ ในขณะที่ฉางกวนขี่วิงยุนกำลังพึมพำกับตัวเองเข็มทั้ง8ที่สร้างขึ้นจากพลังงานทางวิญญาณได้ เริ่มโจมตีร่างกายของเขา ความรู้สึกนี้คืออะไร เมื่อสอดเข็มบางๆเข้าไปเขารู้สึกได้ว่าเส้นเมริเดียนส่วนที่แตกแต่เดิมของเขาค่อยๆเติบโตขึ้น เส้นเมริเดียนของเขาที่แตกสลายอย่างน่ากลัวกำลังเชื่อมต่อกันทีละนิด พลังวิญญาณที่ล้นเหลือในร่างกายของเขาเติมเต็มพื้นที่ที่เพิ่งเชื่อมต่ออย่างรวดเร็ว ร่างของเขาเป็นเหมือนต้นไม้ใหญ่แห้งๆที่ในที่สุดก็ได้รับการรดน้ำหลังจากผ่านไปนาน และรากทั้งหมดของมันก็เติบโตอย่างไร้จุดหมาย